แปลกมาก ยังเล่นได้แฮะ เซิร์ฟ test เล่นได้ผมเห็นยูสเกะนะครับเมื่อวานเขามีเงินเป็นแสนล้านแล้วดูเงินผม ผมมีอยู่ 3,000 เราฟาร์มอยู่ที่นู่นตั้งนานกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมันยากเย็นมาก เรามาอยู่ที่นี่เพียงแค่เรา V1 ใช่ไหม test code V1 ปุ๊บ <laughs> ทุกอย่างที่เราถามหาในเกมจริง มาอยู่ในนี้หมด เลเวล 750 พร้อมเงินอีกแสนล้านนะครับ เบ็ดตกปลาที่เราอยาก craft แต่ craft ยากเหลือเกิน เมื่อวานยูสเกะลองอันนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้เพิ่มโชคเยอะนะ 125 อันนี้คือถ้าเกิดเราตกปลาครบ 5 ตัวแบบ perfect นะครับ เจ้าเมกาโลดอนจะขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ช่วยจับปลาที่ตัวใหญ่ขึ้นให้ นั่นคือ skill ของเขา วันนี้มาลองดูอันอื่น มีอันไหนน่าลองบ้าง Rod of the Eternal King นะครับ ปลากินเหยื่อก็เร็ว เพิ่มโชคก็เยอะ control 0.2 ก็ใช้ได้นะ Resilience 10 ครับ รับน้ำหนักได้สูงสุด 75,000 เบ็ดอันนี้นะครับ มีโอกาสที่ทุกๆ 30 วินาที จะมีโอกาส 10% จะเป็นการเพิ่มโชคอีก 150% เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจับพลาด จะมีโอกาส 15% ที่จะจับปลาที่มี tier สูงขึ้น อย่างเช่นถ้าเกิดเป็น tier ที่เป็น Epic ก็จะกลายเป็น Legendary คือขยับ tier ขึ้นไปแต่ว่ามีโอกาสแค่ 15% โอ้อันนี้เหยื่อใหม่นี่ Peppermint Worm อ๋อ ใช่มีอันนี้ด้วย เมื่อวานเห็นแล้วแต่ว่ายังไม่มีอะไรนะฮะ เป็นอีเวนต์คริสต์มาสครับ เดาว่าในเกมจริงน่าจะมี อ๋อ ตะเกียงคืออันนี้นี่เอง ออโรล่า ผมดีๆมาเรียบร้อย สามารถ skip ได้ skip เพื่อรับของได้ มีเหยื่อนะฮะ เหยื่อที่มาใหม่เมื่อกี้ แล้วก็มีของตกแต่งแล้วก็มีไปตกปลา ถ้าเกิดไม่กดก็คือรอตามเวลาใช่ไหม 19 Robux ทดสอบดูหน่อยเคลมแล้ว อ๋อ ขยับไปเรื่อยๆ 19 Robux 19 Robux 149 Robux อ่ะ skip all มา รับมาทั้งหมดครับผม ตะเกียงออโรล่า อ๋อ เป็นของประดับใช่ไหม เป็นแสงสว่างนำทางให้เราแค่นั้น นึกว่าใช้แล้วแบบจะมีออโรล่าขึ้นมาแบบไม่ต้องใช้โทเทม มันก็เกินไปถ้าอย่างนั้น ไปเปลี่ยน enchant นิดนึง มืดอีกแล้วอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้มืดเร็วจัง เพิ่มโชค1 Robux เหมือนเดิมฮะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรง เดี๋ยวนะ ก่อนไหนนะ โอ้ ซื้อ relic ก่อนครับ relic แล้วก็เพิ่มโชคด้วย แล้วเดี๋ยวไปทดสอบเบ็ดใหม่กัน No no way no way โอเค ยังโอเคอยู่นึกว่าปิดไปแล้วยังครับ <laughs> เขาแค่ reserve เหยื่ออันใหม่เมื่อกี้นะฮะ เหยื่อคริสต์มาส คืออันนี้ Peppermint Worm อ๋อ มีหลายอย่างเลยนี่เมื่อกี้คือเหยื่อใช่ไหมที่ได้มา อันนี้คือ Aurora Bait โอ้สามอันนี้คือเน้นที่เพิ่มโชคแบบเจาะจงนะฮะ คือปลาที่ชอบกินอันนั้นๆ โดยเฉพาะจะเพิ่มโชคได้ดีมากเพราะว่า 300 200 200 ก็ต้องดูว่าปลาอะไรชอบ 3 อันนี้ โอเคครับ อันนี้ก็ได้ <laughs> เสียงเหมือนแมลงวัน ไปที่เกาะใหม่ กับเบ็ดอันใหม่ มีโอกาสเพิ่มโชคอีก 150% ใช้เหยื่อเพิ่ม resilience นะครับ แล้วก็ใช้ wormhole แล้วก็ใช้ Aurora Totem มา เป็นครั้งแรกที่ใช้เอง เรียบร้อยทุกอย่างเพิ่มโชค เยอะมากๆ ทำไมเบ็ดตกปลาอยู่อย่างนี้ โอเคครับเหวี่ยงไป ปลากินเหยื่อช้านิดนึง โอ้โห ดูที่น้ำครับ โอ้ mythical เลยครับตัวแรก โอ้ อะไรอะ อะไรกระโดดออกมาจากน้ำ โอ้โห นี่เพิ่มโชค เพิ่มโชคเยอะขนาดนี้ยังมีถังปลาอีกเนี่ย อะไรอะ มันคืออะไรดังตุ้มๆเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับ mythical แล้ว Royal Escort นี่คือใช้งานตอนไหน เป็น Enchant Wormhole แต่ว่าเหมือนจะไม่เก็บปลามาจากที่อื่นเลยฮะ เพราะปกติมันต้องวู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 มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม อันนี้ได้ตัวใหญ่ 13,000นี่ดึงปลามาจากที่อื่น ลบ 50% เพิ่มโชคที่เบ็ด เพิ่มโชค surf อันนี้ปลามือ hand fish เพิ่มโชคที่เบ็ด เพิ่มโชคที่ surf เพิ่มโชคเมอร์ลิน แล้วก็ Royal Escort ไม่รู้ว่าติดยังไง อีก 150% ทุกๆ 30 วินาทีมีโอกาส 10% ที่จะทำงานแบบ Royal Escort เพิ่มโชคอีก 150 Royal Escort มันไม่เห็นน่ะว่า boost ตอนไหน มันมีเอฟเฟกต์ไหม ผมว่ามันติด mythical น้อยกว่าปกติอีกนะ พอเพิ่มโชคเยอะๆ แสดงว่าถ้าเกิดเพิ่มโชคเยอะอยู่แล้วอย่าไปเพิ่มเยอะเกิน เราอาจจะไม่มีโชคเลยก็ได้ มันไปหักล้างกันหรือเปล่า เนี่ย เห็นไหม ลังปลาลังเหยื่อครับ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนไม่เอา wormhole wormhole อาจจะไม่ค่อยดี คือไปดึงปลามามั่วไง การเพิ่มโชคก็เลยแบบไม่เป็นผลเท่าไหร่ เกี่ยวไหม เนี่ยไปดึงลังอะไรมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราลอง summon เมกาโลดอนดู เจ้าเบ็ดอันนี้ที่ใช้เมื่อวานที่ยูสเกะใช้นะครับ เป็นการเรียกเมกาโลดอนมาช่วยจับปลาที่ตัวใหญ่ขึ้น เมื่อเราตก perfect ครบ 5 ครั้ง ไม่รู้มันจะทำได้ไหมนะ ถ้าเราตกเมกาโลดอนแล้วแบบ perfect ครบ 5 ครั้งพอดี จับเมกาโลดอนได้ ก็จะกลายเป็นว่าเมกาโลดอนก็จะขึ้นมาจับเมกาโลดอน มันอาจจะยากมากแต่ว่าลองดูก่อนแล้วกัน โอ้โห hasty พอดีครับ ต้องการตกเร็วอยู่แล้ว พอดีเลย โอเค ทีนี้ปลาก็จะกินเหยื่อเร็วขึ้น เขาเรียกว่าเรียกเมกมาจับเมก เมกาโลดอนมาจับเมกาโลดอนจะได้ไหม แต่ที่แน่ๆคือมันยังมีอีกหรือเปล่า เจ้าเมกาโลดอนจงมา เมกาโลดอนจงมา ซื้อมา800กว่าอันนะครับ <laughs> กดหมดนี่ก็ไม่ไหวนะ เมกาโลดอน ขอจับสักตัวหนึ่งในเซิร์ฟ test ยังไม่เจอเลยอะ ใช้ไปเยอะแล้วนะ ยังมีอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยากจัง โอ้ยกว่าจะมา อยู่ตรงนู้นโอ้โห มาฮะตอนกลางคืนด้วยพอดีเลย เราใช้ totem aurora totem ไป เอาละ <laughs> เจ้าเมกาโลดอนนายต้องมาเจอกับเพื่อนนาย มาแถบกว้างมาก เป็นเบ็ดตกปลาที่แถบกินไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องใช้ resilience เยอะก็ได้มั้ง เน้นแบบอันเนี้ย เน้นตกปลาเร็ว ตก perfect 5 ครั้งอย่างนั้นใช้ resilience หน่อยก็ได้ครับ <laughs> อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันต้อง perfect ต้องอยู่ในกรอบ อาจจะเขย่านิดนึง mythical โอเคครับ all Fisch โอ้นี่ไงเมกาโลดอนขึ้นมาจับ โอ้ boost เซิร์ฟหมดแป๊บหนึ่ง boost หน่อยมันจะได้ตกง่ายขึ้น อยากเห็นเมกาโลดอนคาบเมกาโลดอน นั่นคือสิ่งที่อยากเห็น เมกาโลดอน เพื่อนมาหลายรอบแล้วมาแล้วครับ โอ้โหไม่แน่ใจว่ารอบนี้คือเมกาโลดอนไหมมาเหอะเมกาโลดอนเราอยากเห็นนายคาบเพื่อนตัวเอง กระโดดขึ้นมาจับเพื่อนตัวเองขึ้นมาเหอะ มีไหม cutscene ไม่น่าจะมีมั้ง ตัวธรรมดา โอเคขึ้นมา ขึ้นมา แล้ว ตรงนี้มีไหม มีไหมมีไหม ไม่มี <laughs> ไหนๆก็อยู่ในเซิร์ฟที่เรามีเงินเป็นแสนล้านนะฮะ เราเปลี่ยนน้ำหนักเมกาโลดอน โอ้โห shiny เรียบร้อยฮะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสีเขียวๆครับ เคยได้แต่ sparkling อันนี้คือ shiny 50,000 กิโล shiny ราคาน่าจะแพงกว่า sparkling แต่เสียดายโดน nerf ไปแล้วลองถามดูก่อนเท่าไหร่ฮะ 15,000 <laughs> อุตส่าห์เป็น shiny นะ โอ้โห shiny Giant ครับ 138,000 กิโลฮะโอ้โหมองไม่เห็นเลยครับ <laughs> Shiny Giant Megalodon 38,000ครับผม โอ้โหถ้ายังไม่โดน nerf นะน่าจะไปไกลมาก มันมองไม่เห็นเราอาจจะต้องนั่งเจ็ตสกีเพราะเมื่อกี้มันซูมออกได้ไกล นี่โอ้โห นี่ขนาดซูมออกแล้วนะ อย่างนี้เท่านี้ ยืนปกติมองไม่เห็นเลยฮะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวกลับไปเล่นในเซิร์ฟปกติและไปสู่ในโลกความจริง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ